สวัสดีค่ะ วันนี้แนนก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเยี่ยมชมสัตว์ที่ถือว่าดุร้ายที่สุดในสวนสัตว์เชียงใหม่เลยก็ว่าได้ค่ะ สัตว์นักล่าตัวนี้ก็คือเสือนั่นเองค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา
เสือเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ซึ่งอยู่ในตระกูลเดียวกับแมว มีความสง่างามและพลังอำนาจมากมาย จึงถูกยกย่องให้เป็นราชาแห่งสัตว์ป่า และเจ้านักล่าอย่างแท้จริงค่ะ
มารวมกันไว้ให้เราได้ดู
เสือโคร่งเจ้านักล่าตัวนี้ชอบอาศัยใกล้แหล่งน้ำหรือที่มีร่มเงาให้หลบแสงแดด จึงมักอาศัยในป่าทึบที่มีอากาศเย็น เพื่อใช้พักผ่อนในเวลากลางวัน เสือโคร่งชอบอาบน้ำและว่ายน้ำ หลายๆคนอาจสงสัยนะคะว่าเสือโคร่งชอบปีนต้นไม้หรือไม่ แต่ถ้ามีความจำเป็น เสือโคร่งบางตัวก็อาจจะปีนได้ค่ะ
จังท่านแสนใจดี พาเรามาเที่ยววันนี้ เราเด็กๆดีใจและมีความสุข
เสือโคร่งชอบอยู่อย่างสันโดษ ไม่ค่อยพบว่าอยู่เป็นคู่ ถ้าพบอยู่เป็นกลุ่มก็จะเป็นแม่เสือโคร่งและลูกๆ ในฤดูผสมพันธุ์ เสือโคร่งตัวเมียจะส่งเสียงร้องดังและบ่อยครั้ง เสือโคร่งใช้เวลาตั้งครรภ์ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า วัน ออกลูกครั้งละ หนึ่งถึงห้า ตัว แม่เสือโคร่งเลี้ยงลูกประมาณ สอง ปี โดยลูกตัวเมียจะอยู่นานกว่าลูกตัวผู้ค่ะ
สวนสัตว์ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา
อาหารของเจ้าเสือโคร่งตัวนี้สามารถกินเนื้อได้ทุกอย่างที่กินได้ค่ะ ตั้งแต่ปลา เต่า เม่น หรือแม้แต่เสือโคร่งด้วยกันเอง แต่เจ้านักล่าจำพวกนี้จะชอบออกล่าหาเหยื่อตอนเวลากลางคืน เอ๊ะ เคยมีใครดูไหมคะว่า เสือโคร่งกินคนเป็นอาหารหรือไม่ วันนี้แนนมีคำตอบให้ค่ะ ถ้าเกิดเสือโคร่งได้ลองกินคนแล้วรู้สึกติดใจเพราะสามารถล่าและฆ่าได้ง่าย แต่ตามธรรมชาติเสือโคร่งไม่ชอบเข้าใกล้คน หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ
รังแก ขอบคุณขอบคุณอีกครั้ง รักพ่อแม่จังท่านแสนใจดี พาเรามาเที่ยววันนี้ เราเด็กๆดีใจและมีความสุข
ในปัจจุบันนี้จำนวนเสือในประเทศไทยลดลงเป็นอย่างมากในระยะเวลาไม่ถึง สิบ ปี เนื่องจากการถูกล่าและสภาพป่าที่ถูกทำลาย สุดท้ายนี้นะคะ แนนก็ขอฝากให้ทุกๆคนช่วยอนุรักษ์ป่าไม้ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นานาชนิดให้คงอยู่ตลอดไปค่ะ
จังได้ไปสวนสัตว์ คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนัด ไปเที่ยวสวนสัตว์วันหยุดของเรา มี